โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี สิบสอง โดย ทรู คอร์ปอเรชั่น เปิดค่ายอบรมเยาวชนชายอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปี ที่ผ่านการคัดเลือกจากผู้สมัครกว่า หกพันสองร้อยห้าสิบ คนจากทั่วประเทศ เหลือ สามสิบ คนสุดท้าย เข้าร่วมกิจกรรมปลูกฝังคุณธรรม และวินัยทางธรรม ระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ ที่วัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อคัดเลือกตัวแทน สิบสอง คน บรรพชาเป็นสามเณรและร่วมรายการถ่ายทอดสดตลอดโครงการ มีพระพรหมบัณฑิต กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร พระอาจารย์ใหญ่โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี สิบสอง มอบโอวาทแก่เยาวชน และผู้ปกครองที่เข้าร่วมอบรม ถึงอานิสงส์ของการบวชสามเณร และบทบาทของครอบครัวในการปลูกฝังธรรมะให้แก่บุตรหลานตั้งแต่วัยเยาว์ดร.เนตรชนกวิภาตาศิลปิน หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านความยั่งยืนองค์กร บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ผู้อำนวยการโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี สิบสอง กล่าวว่า กิจกรรมในค่าย นอกจากการจำลองวิถีชีวิตสามเณรแล้ว ผู้ปกครองสามารถเข้าร่วมเวิร์กช็อปการเลี้ยงดู และการสื่อสารในครอบครัวด้วยโดยในช่วงสุดท้ายเยาวชนทั้ง สามสิบ คน จะผ่านการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเด็กและการศึกษา ใช้หลักจริต หก เพื่อคัดเลือกให้เหลือ สิบสอง คนสุดท้าย เป็นตัวแทนเข้าบรรพชา และใช้ชีวิตปฏิบัติธรรมเต็มรูปแบบ ที่สถานปฏิบัติธรรมทวีธรรม ไร่แสงงาม ณ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
ฝึกวินัยนะครับ เพราะว่าถ้าเราโตไปเราไม่มีวินัยนะครับ มันก็จะทำอะไรได้แย่ แต่ถ้าเรามีวินัยเราก็ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นไปครับ
อยากได้รับบาตรครับ อยากมีประสบการณ์ในการบิณฑบาตด้วย ว่าการบิณฑบาตทำให้เรามั่นคงในการเดินครับ มีสมาธิในการเดินบิณฑบาต
ดูผ่านโซเชียลแล้วเป็นสิ่งที่เขาชอบชื่นชอบ แล้วพอมาวันนี้มีโอกาสก็เลยสนับสนุนค่ะ เชื่อว่าต้องเป็นกิจกรรมที่สามารถทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ค่ะ
อาตมาอยากสมัครมาเองครับ การบวชสามเณรก็คือการแผ่บุญไปให้พ่อแม่อีกวิธีหนึ่งครับ ที่เลี้ยงดูมา แต่สำหรับใครบางคนที่อย่างเช่นติดเกม ติดโทรศัพท์ ก็จะสามารถมาเลิกติดได้ถ้าเรามาบวชเณรครับ
จริงๆมันก็สำคัญที่สุดแล้วฮะเพราะมันคือจุดเริ่มต้นของความเป็นตัวตนเขาในอนาคตนะฮะถ้าอย่างน้อยเมล็ดพันธุ์ประเภทที่มันเรียกว่าธรรมะเนี่ยฮะมันอยู่ในตัวเขาคุณธรรมมันถูกปลูกฝังนะฮะไม่ว่าเขาจะทำอาชีพอะไรประกอบอาชีพแบบไหนฐานะเป็นยังไงมันก็มีความดีอยู่ในตัวตั้งแต่ต้น
ก็ในฐานะของตัวแทนเครือเจริญโภคภัณฑ์กลุ่มบริษัททรูนะคะแล้วก็ในนามตัวแทนของคุณสุภชัยเจียรวนนท์นะคะที่ท่านมีความตั้งใจนะคะในการดำริถึงโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมเพื่อถ่ายทอดสดนะคะโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมในปีที่สิบสองเนี่ยต้องบอกว่าได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งนะคะจากหลวงพ่อพรหมบัณฑิตนะคะในการที่ท่านเป็นคนช่วยมอบคอนเซปต์ที่ว่าแผ่นดินธรรมแผ่นดินไทย รักเรียนเพียรให้ด้วยหัวใจตื่นรู้ อยากเชิญชวนให้ประชาชนทั้งประเทศนะคะ ก็ร่วมเป็นกำลังใจนะคะ เชียร์น้องๆว่าที่สามเณร สิบสอง คนที่จะได้รับการคัดเลือกจากทั่วประเทศนะคะ เรียนรู้ไปกับพวกเขากระจก สิบสอง บานที่จะถ่ายทอดหลักการกระบวนการที่ดีๆนะคะ ของหลักการของธรรมะในโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีที่ สิบสองค่ะ
โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี สิบสอง จะประกาศรายชื่อ สิบสอง ว่าที่สามเณรในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ ผ่าน True ไอ ดี หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูลิตเติ้ลมังค์ ดอท คอม และ Facebook สามเณรปลูกปัญญาธรรม และจะมีการถ่ายทอดสดตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง True ปลูกปัญญา True Vision True Vision Now และ True ไอ ดี